กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมพัฒนา สัพโส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย ผมมีเรื่องหารือท่านประธานอยู่สองเรื่อง โดยปกติผมเองก็ ไม่ค่อย ใช้สิทธิ์ในการหารือนะครับ วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ แล้วก็ฝากท่านประธานนะครับผ่านไปถึงเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้การเมืองไทยก็ค่อนข้าง กำลังชุลมุนนะครับวุ่นวุ่น ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายนะครับที่จะทำเพื่อบ้านเมือง ผมเห็นสมาชิกหลายท่านนะครับก็ไม่อยากให้พาดพิง เพราะทุกท่านเนี่ยมีเอกสิทธิ์ของความเป็นผู้แทนราษฎร ในฐานะสมาชิกรัฐสภาอยู่แล้วนะครับก็ เป็นเอกสิทธิ์ของทุกท่านนะครับก็ แต่ผมกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าผมเองวันนี้เรื่องแรกเนี่ย ผม มายืนยันนะครับว่าผมเองเนี่ยพัฒนา สัพโสพร้อมลูกสาวนะครับ ก็ยังคงเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย นะครับเป็นเรื่องแรกที่หารือในวันนี้เรื่องที่สองนะครับ โดยปกติสมาชิกนะครับทุกท่านก็มีการหารือไปกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผมเองวันนี้ก็คงจะใช้เวทีแห่งนี้นะครับในการที่จะ ขอบคุณ ทางรัฐบาลและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อนๆก็ได้พูดไปแล้วเงินช่วยเหลือไร่ละพันนะครับให้กับเกษตรกรนะครับช่วยเหลือ ชาวนานะครับแล้วเรื่องที่สองนะครับ อยาก แจ้งเพื่อนสมาชิกบัญชีรายชื่อจากพรรคกล้าธรรมเมื่อสักครู่นะครับ ที่ท่านได้เป็นห่วงเป็นใยในเรื่องถนนที่ตำบลดงสว่างอำเภอนิคมน้ำอูนนะครับพอดีผมเพิ่งทราบมาว่า ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเองก็กำลังดำเนินการในปีนี้นะครับต้องขอบคุณท่าน สมาชิกพรรคกล้าธรรมนะครับที่ท่านเองได้เป็นห่วงเป็นใยเรื่องสุดท้ายนะครับ ต้องขอบคุณกรมทางหลวงนะครับที่ได้อนุรักษ์อนุมัติงบประมาณนะครับในการก่อสร้างถนนช่วงพังโคนวลิชภูมิแล้วก็ช่วงอำเภอวาริชไปยังอำเภอภูพานนะครับซึ่งเป็นสายเดียวกับที่เพื่อนสมาชิกจากพรรคกล้าธรรมเป็นห่วงนะครับมีความใกล้เคียงขอบคุณมากครับท่านประธาน